ครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทางพิธีกรจะได้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราช ท่านสุพจน์รอดเรืองณหนองคายขึ้นบนเวทีค่ะ พร้อมด้วย ท่านไพบูลย์กุลแพง การส่งเสริมและฟื้นฟูเศรษฐกิจจังหวัดพังงาค่ะ โดยจัดขึ้นณ Ladies and gentlemen and all distinguished guests, welcome to the press conference. Your loved one, friends or family to Phang-nga. เรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านสุพจน์รอดเรืองณหนอง
นะครับ Supporting Economic Development เมืองกีฬาสันทนาการเพื่อส่งเสริมฟื้นฟูเศรษฐกิจกิจกรรมมหกรรมดนตรี Music on the Beach ในวันนี้นะครับ ก็คงทราบดีว่าจังหวัดพังงาเป็นจังหวัดที่มีพื้นฐานในการท่องเที่ยว เรามีหรือว่าอะไรก็ดีการสิ่งอำนวยความสะดวกยังไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยต้องกลับมาที่หนองมูตะกั่วนะครับ ที่เขาทีมงานตั้งใจที่จะให้บันทึกใน Guinness Book คือการยิงบอลลูนที่เยอะกว่าเดิมนะครับพูดถึงเรื่องพอใจมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่เราจะพยายามกระตุ้นให้เกิดการท่องเที่ยวมากขึ้นครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาสำนักงานสาธารณสุขและหน่วยงานทุกหน่วยที่ร่วมใจนะครับ เราการเตรียมการท่องเที่ยวเนี่ยเราพยายามวางรูปแบบของเรา อันนี้หนึ่งคือจัดรูปแบบให้มีความปลอดภัย อันที่สองก็คือจัดกิจ สิ่งที่ผู้ว่าพยายามทำอันนี้หนึ่งคือ จะเห็นว่าช่วงนี้ต่างชาตินะครับ และก็อีก3 ล้านเป็นคนไทย ก็เป็นการเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราคุมไปจากที่สถานการณ์โควิดนะครับ แล้วก็
งาว่าในรายละเอียดกิจกรรมเนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มีอะไรที่ทำให้เป็นที่ตื่นตาตื่นใจกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวเทศค่ะ
ครับขอบคุณครับ ไปชมกันอย่างที่ อบต.นบปิ่งนะ แหล่งท่องเที่ยวสองแพร่งนะ แทบไม่โฆษณาเลยครับเขามาเอง เพียงแต่ว่าพี่น้องต้องเตรียมพร้อมนะครับในเรื่องการบริการต่างๆเพราะการท่องเที่ยวมันพรีเมียมอยู่แล้ว ของพังงานะฮะ โดยเฉพาะตัวผมเองก็อิจฉาเหมือนกันผมอยู่อีสานนะฮะ ท่องเที่ยวอันดามันมันเป็นพรีเมียมทั้งนั้นเลย นะครับบางครั้งมันแทบไม่ต้องโฆษณา เสาร์อาทิตย์ที่แล้วนี่ก็มีกิจกรรมหนึ่งนะครับเรื่อง trail การวิ่ง trail นะที่บ่อแสงนะ ก็เป็นกิจกรรมที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเช่นเดียวกันในมุมกลุ่มนักท่องเที่ยวอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ให้มันหลากหลาย
อยู่ในช่วงของ quarter ที่ 4 ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและก็สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวให้กับทางพื้นที่จังหวัดพังงานะครับ การจัดกิจกรรมเนี่ยครับมองว่านอกจากในเรื่องของตัวสร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวในช่วงของ เดือนธันวาซึ่งอยู่ในช่วงของ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ ตรงนี้นอกจากในเรื่องของการสร้างบรรยากาศนะครับ แล้วก็ให้กับทางผู้ประกอบการเนี่ยครับเป็นในเรื่องของเครื่องมือส่งเสริมการขายในการที่แล้วก็ของออสเตรเลียเนี่ยก็เดินทางเข้ามาสู่จังหวัดพังงาเพิ่มเติมด้วย
ครับปีนี้ในวันที่ 22 ถึง 23 ธันวาคมนะครับ เราจังหวัดพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องการท่องเที่ยวททท.องค์การบริหารส่วนจังหวัดร่วมกันจัดงาน Music on the Beach นะครับเพื่อเป็นเทศกาลต่อเนื่องจากการเปิดหาดนะครับเป็นเพื่อหลักๆก็คืออยากเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเที่ยวนะครับในพังงาในรูปแบบกิจกรรมหลักๆ ก็มีดนตรีนะครับที่ได้ความนิยมในประเทศนะครับ แล้วก็การจัด บอลลูนนะครับบอลลูนนานาชาตินะครับก็มีอยู่หลายประเทศที่มาร่วม แล้วก็การแสดงรถของ American car เป็นรถโบราณนะครับ รวมทั้งการทำ food street นะครับให้นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ในช่วง high season เนี่ยได้เข้ามาพักผ่อนหย่อนใจครับ ครับก็อยากเชิญชวนชาวไทยชาวต่างประเทศนะครับมาเที่ยวที่พังงานะครับนอกจากจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามติดอันดับโลกแล้วนะครับ เราก็ยังมีอาหารทะเลที่อร่อยนะครับ อาหาร local food นะครับ รวมทั้งการมีกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยที่พื้นที่ที่จัดก็บริเวณ หนองมูลตะกั่วนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่เราก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับก็อยากเชิญชวนพี่น้องทุกคนมาชมนะครับ ความงามแล้วก็พบกับความบันเทิงนะครับ ความสุข กับเราที่จังหวัดพังงาครับ